ธรณีสูบพระเทวทัต สัตว์โลกแม้เกิดในถิ่นเดียวกันมีความรู้ความสามารถเพียงพอกันหรือเกิดในตระกูลเดียวกันทำงานอย่างเดียวกัน หรือแม้แต่ออกบวชพร้อมกันแต่หากทำกรรมต่างกันก็หาได้รับผลการกระทำเหมือนกันไม่ เพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมดังพุทธพจน์ที่ว่า กัมมังสัตเตวิภัชติยะทิทังหินัปปนิตตายะ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ทั้งหลายให้แตกต่างกันคือให้เลวทรามหรือประณีต พระเทวทัตเมื่อท่านบวชแล้วในสมัยแรกๆก็ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในที่สุดท่านก็ได้ฌานสมาบัติแม้เป็นโลกิยฌาน แต่มีพลังจิตสูงมากสามารถจะแสดงฤทธิ์ต่างๆได้เช่นลอยขึ้นไปในอากาศและแปลงตัวได้ เพราะฉะนั้นแม้ท่านได้อำนาจพิเศษแต่ถึงกระนั้นลาภสักการะของท่านก็ไม่ค่อยมี อาจจะเป็นว่าชาติปางก่อนท่านไม่ค่อยได้สั่งสมบุญในด้านนี้ไว้ เมื่อมีใครเข้ามาในวัดพระเชตวันหรือวัดเวฬุวันก็มาถามหาแต่พระเถระรูปอื่นๆเช่นถามว่าพระอานนท์อยู่ไหนกุฏิพระสารีบุตรอยู่ไหน กุฏิพระโมคคัลลานะอยู่ไหนกุฏิพระภัททิยะอยู่ไหน พระภัคคุพระกิมพิละพระอนุรุทธะอยู่ไหน ไม่มีใครถามถึงพระเทวทัตบ้างเลยท่านก็น้อยใจคิดว่า เราก็เป็นเชื้อพระวงศ์ออกบวชพระรูปอื่นหลายรูปก็เป็นเชื้อพระวงศ์ออกบวชแล้วทำไมพระเถระเหล่านั้นจึงมีคนเคารพนับถือมากเราเองจะหาพวกสักคนหนึ่งก็ไม่ได้จะทำอย่างไรดี ในที่สุดพระเทวทัตก็คิดหาอุบายจะหาพวกโดยมาคำหนึ่งว่าจะเอาใครเป็นพวกดีครั้งแรกคิดว่า ถ้าเอาพระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ได้เพราะพระองค์ก็เป็นโสดาบันเสียแล้วเจ้าชายอชาตศัตรูนั่นแหละยังเป็นกุมารยังทรงพระเยาว์อยู่ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากเราคงจะเกลี้ยกล่อมได้ เพราะฉะนั้นพระเทวทัตจึงแสดงฤทธิ์ให้ปรากฏแก่เจ้าชายอชาตศัตรู วันหนึ่งเจ้าชายอชาตศัตรูทรงประทับนั่งเพลินอยู่ในวังพระเทวทัตได้แปลงกายมีลักษณะเป็นนักบวชแต่มีงูพันกายตามมือตามคอตามแขนเหาะลงมาจากอากาศ แล้วมานั่งบนตักของเจ้าชายพระองค์ก็ทรงตบพระทัยครู่เดียวเท่านั้นเองพระเทวทัตก็ปรากฏเป็นพระตามเดิมถวายพระพรว่า ไม่ต้องตกพระทัยอาตมาเป็นพระเจ้าชายทรงทอดพระเนตรเห็นท่านมีฤทธิ์มากก็ทรงเคารพนับถือ และได้ทรงอุปถัมภ์พระเทวทัตพร้อมด้วยสานุศิษย์วิลาภสักการะเป็นจำนวนมาก ในที่สุดพระเทวทัตเมื่อมีลาภสักการะมาก จิตเกิดมากๆอยากจะปกครองสงฆ์แทนพระพุทธเจ้าเสียเองวันหนึ่งจึงได้เข้าไปทูลพระพุทธเจ้าว่า ขณะนี้พระพุทธองค์ทรงชราแล้วไม่ต้องขวนขวายมากข้าพระองค์จะเป็นผู้ปกครองสงฆ์แทนเอง พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงอนุญาตโดยตรัสว่าเทวทัตทำตัวเหมือนคนกลืนน้ำลายตัวเอง พระเทวทัตก็ไม่พอใจมาก และฌานฤทธิ์ที่ตัวเองเคยได้ก็เสื่อมหมดตั้งแต่เกิดจิตลามกว่าตัวเองอยากจะปกครองสงฆ์เสียเอง ภายหลังพระเทวทัตก็เป็นศัตรูกับพระพุทธเจ้า ได้ยุยงเจ้าชายอชาตศัตรูให้ปลงพระชนม์พระเจ้าพิมพิสารจนสำเร็จ และให้ปล่อยช้างนาลาคีรีมาทำร้ายพระพุทธเจ้า และตนเองก็ส่งนายขมังธนูไปปลงพระชนม์พระพุทธองค์ทำสงฆ์ให้แตกกัน และกลิ้งหินใส่พระพุทธเจ้าจนทำให้พระโลหิตห่อ พระเทวทัตทำกรรมมากเป็นอนันตริยกรรมใน5 อย่าง พระเทวทัตก็ทำเสีย2 อย่างคือทำสงฆ์ให้แตกกันและทำพระโลหิตพระพุทธเจ้าให้ห่อ ในการทำสงฆ์ให้แตกกันนั้นพระเทวทัตแสร้งหาอุบายโดยเสนอวัตถุ5 ประการ คือพระเทวทัตนั้นวางอุบายเสมือนนักการเมืองไปในตัวท่านคิดว่าถ้าตนเสนอวัตถุ5 ประการนี้แล้ว พระพุทธองค์คงไม่ทรงเห็นด้วยเมื่อเป็นเช่นนี้พวกคนโง่ก็มีมากกว่า พระบวชใหม่ก็มีมากต้องเห็นด้วยกับตนแน่เพราะตนเสนอแบบมีเลสไนคือหวังผลอย่างอื่น แต่เสนอเรื่องนี้โดยหวังว่าจะมีผู้เห็นด้วยกับข้อเสนอของตนแล้วตนจะได้พวก คือพระเทวทัตเสนอวัตถุ5 ประการต่อพระพุทธเจ้าในท่ามกลางสงฆ์ว่า ขอเสนอให้พระปฏิบัติเคร่งครัดใน5 อย่างคือ 1. อยู่ป่าตลอดชีวิต 2. บิณฑบาตตลอดชีวิต 3. ถือผ้าบังสกุลตลอดชีวิต 4. อยู่โคนไม้ตลอดชีวิต 5. ไม่ฉันเนื้อฉันปลาตลอดชีวิต พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอย่าเลยเทวทัตภิกษุใดปรารถนาก็จงสมาทานอรัญญิกธุดงค์คือธุดงค์ถือการอยู่ป่าเป็นวัด ปิณฑปาติกังคธุดงค์ ธุดงค์คือการบิณฑบาตเป็นวัดรุกขมูลิกังคธุดงค์ธุดงค์คือการอยู่โคนไม้เป็นวัด ถ้าไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องสมาทาน คือทรงให้อิสระในการปฏิบัติใครชอบก็ปฏิบัติไม่ชอบก็ไม่ต้องปฏิบัติ แต่เราอนุญาตให้อยู่รุกขมูลเสนาสนะอยู่โคนต้นไม้ได้เพียง8 เดือน กับอนุญาตให้ฉันปลาฉันเนื้อที่เป็นปวัตตมังสะ ซึ่งบริสุทธิ์โดย3ส่วนคือตนไม่ได้เห็นไม่ได้ยินหรือไม่รังเกียจสงสัยว่าเขาฆ่าเพื่อตน พระเทวทัตได้ฟังดังนั้นก็เสนอเป็นคำคมต่อที่ประชุมสงฆ์ในวันนั้นว่า ท่านทั้งหลายดูซิระหว่างคำพูดของเรากับคำพูดของตถาคตใครจะน่าฟังกว่ากัน เราพูดเพื่อออกจากทุกข์ท่านทั้งหลายเห็นไหมใครอยากจะพ้นทุกข์ก็จงมากับเราเสีย ในครั้งนั้นพระบวชใหม่ประมาณ500รูปเห็นด้วยกับพระเทวทัตก็พากันติดตามพระเทวทัตไป พระเทวทัตก็พาภิกษุเหล่านั้นแยกสงฆ์ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็มีพรรคพวกซึ่งเป็นคู่หูอยู่3รูปคือพระโกกาลิกะ พระกัตตะโมรกะติสสกะ และพระมัทุททัตพระ3รูปนี้เป็นพวกของพระเทวทัต วันหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสสั่งพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะให้ไปนำพระภิกษุ500รูปซึ่งเป็นพระใหม่กลับมาเสีย พระเทวทัตสมัยนั้นไปอยู่ที่ตำบลยาศีสะในแคว้นมคธไม่ไกลจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ โดยแยกสงฆ์ออกไปตั้งสำนักอยู่ที่นั้น พระพุทธเจ้าทรงปรารภพระเทวทัตตรัสว่า เทวทัตทำกรรมหนักมากเหลือเกินกรรมชั่วคนชั่วทำได้ง่ายแต่คนดีทำได้ยากส่วนกรรมดีคนดีทำได้ง่ายแต่คนชั่วทำได้ยาก ในที่สุดพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะก็มาที่พำนักพระเทวทัต พระเทวทัตได้เห็นเช่นนั้นก็ดีใจคิดว่าเราได้พวกแล้วก็ต้อนรับอย่างดี ฝ่ายพระโกกาลิกะก็บอกว่าอย่าไว้ใจนะท่านทั้งสองนี้มีความคิดที่ชั่วร้ายอยู่ อย่าไว้ใจสารีบุตรและโมคคัลลานะ พระเทวทัตก็ให้พระสารีบุตรนั่งข้างขวาพระโมคคัลลานะนั่งข้างซ้าย แล้วตัวเองก็ทำท่าเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมพอแสดงธรรมแล้วก็พูดว่า แม้ชักจะเพลียขอเข้าไปเงียบในห้องสักหน่อย ว่าแล้วพระเทวทัตก็ให้พระสารีบุตรแสดงธรรมต่อ เมื่อพระสารีบุตรแสดงธรรมก็กลับใจพระเหล่านั้นหมดและพระโมคคัลลานะได้ใช้ฤทธิ์นำพระเหล่านั้นไปเฝ้าพระพุทธเจ้าหมดทุกรูป ส่วนพระโกกาลิกะก็ไม่พอใจได้ไปเคาะประตูเรียกพระเทวทัตพร้อมกับบอกว่า บอกแล้วอย่าเชื่อพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ท่านทั้งสองนี้มีความประพฤติที่เลวร้าย พระเทวทัตตื่นขึ้นมางวงเงีย พระโกกาลิกะกำลังโกรธจัดจึงแทงเข่าเข้ายดอกพระเทวทัตถึงกับกระอักเลือด ป่วยหนักตั้งแต่นั้นมาป่วยหนักเป็นเวลา9 เดือน ในที่สุดอยากเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อจะไปขอประทานอภัยโทษต่อพระพุทธองค์ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถีแต่พวกลูกศิษย์ไม่นำพาไป ในที่สุดพวกลูกศิษย์ทนอ้อนวอนไม่ได้ ก็อุ้มเอาพระเทวทัตใส่แคร่หามไป จากแคว้นมคธไปสู่เมืองสาวัตถีในแคว้นโกศลระยะทางประมาณ800 กิโลเมตร กว่าจะหามไปถึงไม่ใช่ง่ายเลยในที่สุดพระภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลต่อพระพุทธเจ้าว่าพระเทวทัตมาถึงที่นี้ที่นี้แล้วเท่านี้โยชน์แล้วจะถึงวัดพระเชตวันแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่าในชาตินี้เทวทัตจะไม่ได้เห็นหน้าเราถึงมาก็ไม่ได้เห็น พอพระเทวทัตไปถึงใกล้วัดพระเชตวันถึงสระโบกขรณีริมวัดพระเชตวัน ฝ่ายสานุศิษย์ก็ลงดื่มน้ำเพราะหิวกระหายพระเทวทัตก็ลุกออกจากแคร่ที่หามไปได้ลงไปในสระโบกขรณีก็ถูกแผ่นดินสูบทันที โดยค่อยๆจมดินลงไปในธรณีตั้งแต่ข้อเท้าตามลำดับคือจมลงไปถึงแค่สะเอวจมลงไปจมลงไปแค่คอเหลือแต่คาง พระเทวทัตก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วจึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าการระลึกถึงพระพุทธเจ้าตอนใกล้ตายจึงเป็นความดี แต่ไม่รู้จะถวายอะไรแด่พระพุทธเจ้าแล้วจึงขอถวายบังคมพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยถวายกระดูกคางและก็จมหายไปในแผ่นดินไปเกิดในอเวจีมหานรกอันร้ายแรง อันเป็นนรกขุมใหญ่และร้ายแรงที่สุดในบรรดามหานรก8ขุมใหญ่ อเวจีมหานรกนี้ร้อนแรงที่สุดไฟลุกโชนตลอดเวลามีความสูงกว้าง300 โยชน์ พระเทวทัตเกิดเป็นสัตว์นรกสูงใหญ่ศีรษะสอดเข้าไปสู่แผ่นเหล็กในเบื้องบน จนถึงหมวกหูเท้าทั้งสองจมลงแผ่นเหล็กลงไปข้างล่างจนถึงข้อเท้ามีหอกเท่าลำตาลเป็นไฟพุ่งมาจากด้านหลังแทงหลังทะลุหน้าอกปักฝาด้านหน้า อีกเหลาหนึ่งออกจากฝาด้านขวาแทงสีข้างขวาทะลุออกสีข้างเบื้องซ้าย ปักขาด้านซ้ายอีกเหลาหนึ่งออกจากแผ่นข้างบนแทงกระหม่อมทะลุออกส่วนเบื้องต่ำปักลงสู่แผ่นดินเหล็กพระเทวทัตนั้นเป็นผู้ไหวติงไม่ได้ ถ้าไฟไหม้อยู่ในอเวจีมหานรกดังกล่าวมานี้พระเทวทัตนั้นตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเวียนอยู่อย่างนั้น แม้เดี๋ยวนี้เทวทัตก็ยังถูกไฟไหม้ทรมานอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดกรรมชั่วที่ทำไว้จึงจะพ้นจากอเวจีมหานรกนี้อีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ พระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบแล้ว ภิกษุทั้งหลายซึ่งรู้เห็นเหตุการณ์อันเศร้าสลดครั้งนั้นดีก็ได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า เดี๋ยวนี้พระเทวทัตไปเกิดที่ใดพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเดี๋ยวนี้พระเทวทัตไปเกิดในอเวจีมหานรก ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเทวทัตเที่ยวเดือดร้อนอยู่ในชาตินี้ตายไปเกิดในที่เดือดร้อนอีกหรือ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าใช่แล้วภิกษุทั้งหลายพวกบรรพชิตหรือพวกคฤหัสถ์ก็ตามผู้อยู่ด้วยความประมาทคือทำชั่ว ย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสองแน่นอนแล้วพระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาว่า ผู้ทำชั่วเป็นประจำย่อมเดือดร้อนในชาตินี้ตายแล้วก็เดือดร้อนชื่อว่าเดือดร้อนในโลกทั้งสองคือโลกนี้และโลกหน้า เขาย่อมเดือดร้อนว่าเราทำบาปไว้แล้วไปทุคติแล้วก็ย่อมเดือดร้อนยิ่งขึ้น พระพุทธเจ้าทรงปรารภพระเทวทัตจึงตรัสชาดกหลายเรื่อง ทีนี้มีปัญหาถามว่าพระเทวทัตบวชแล้วได้อะไรบ้างบวชแล้วมาตกนรกได้ประโยชน์อะไร บางท่านสงสัยทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้พระเทวทัตบวชเมื่อทรงทราบอยู่แล้วว่าพระเทวทัตบวชแล้วจะต้องทำกรรมหนักอย่างนี้ แล้วพระองค์ทรงให้พระเทวทัตบวชทำไม คำตอบก็คือพระพุทธเจ้าทราบว่าพระเทวทัตนั้นจะบวชหรือไม่บวชก็ต้องทำกรรมหนักแน่ แต่ถ้าบวชแล้วยังได้บุญกุศล ยังได้ทำความดีบ้างเพราะตอนบวชก็ได้บรรลุฌานเวลาใกล้ตายก็ยังได้ถวายกระดูกคางแด่พระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระพุทธเจ้าแม้เวลาใกล้ตาย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าในอนาคตการหลังจากพระเทวทัตพ้นจากนรกแล้วเมื่อกลับมาเกิดในโลกมนุษย์ในอนาคตการ จะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าอริฏฐะ